ได้ยากันเบิดแล้ว แต่ก็จังว่าแล้ว การทางจราจรเขา
อืม
เป็นหยังบ่ขับรถเข้าไปในตลาดรถวะ รถยนต์คันนั้นมันคือขับเข้าได้บ่พ่อ
นี่ไหน
มันคือบ่ขับรถพาเข้าไปดู
โอ้ยไปบ้านเขา
ไปบ้านเขาลูกอันนี้ก็อีไปบ้านเขาเขาอีไปนำเขาเฮ็ดหยัง
เจ้าไปบ้านเขาติ
เอ๊ะ ขับรถพาตลาด
เราก็หาตลาดกัน
ไปนี่แล้วบ่เขามาซื้ออัน
เออซื้อขนมแกงแกน
เขาเปิด ว่าหาตัวน้อง แม่
โอ้โหบ่ไหวเดี๋ยวว่าย่างเข้าไปตั้งสามกิโลปะเนี่ย
เขาหาบักเต้ซ้อมไว้เนี่ย ต้องการนะ
ไปบ่ไปเบิ่งถนนเขาได้บ่
โอ้บอบอบอ no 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 no
เอาซ้อมไหม
no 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 หัวไม่ได้ no นะแปลว่าไม่ ลูกจ๋าบอกว่า no no ลูกบอกว่า no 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 ได้หัว no มองได้กูจะเอายาทาให้ แม้แต่ก่อนบ่ได้เรียนภาษาอังกฤษเลย เออเออเออ
ใส่ เกษตรวะ
โอ้
คุณครูสอน
มีติดไฟแดงกันรถคันนี้นะมึง
เรียนเลี้ยวเดี๋ยวล่ะเพราะ
อ๋อนี่เลี้ยวก็เลนตรงก็มีเดี๋ยวนะลูก
เจ้าก็บ่ไปเรียน
เอามันก็ตรงได้ดิเขาก็ยังติดไฟแดงเนาะ
เออเออ
เข้าห้องน้ำกันบ่
เขาบอก
เค้ก
ไม่ นี่ก็ไม่ เดี๋ยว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 
ไม่เข้าก่อนเลย